ไม่ขอเป็นที่สองหมอชิตแก้เกมเรตติ้งสู่ขิตงัดละครเรื่องนี้พิชิตอเจ้า เรียกว่าอยู่ในช่วงที่เรตติ้งร่วงกราวรูดเลยทีเดียว สำหรับวิกหมอชิตหลังละครความหวังลมพัดผ่านดาวเรตติ้งไม่เป็นดังหวังแม้ได้นางเอกเบอร์หนึ่งอย่างอ้ำพัชราภานำแสดง แต่ความเรื่อยๆและบทเนิบๆพร้อมแนวละครที่ไม่ค่อยจะโดนใจแฟนๆก็ทำให้เรตติ้งร่วงหล่นลงเรื่อยๆแถมยังต้องมาเจิมระสุมลูกใหม่คือพรหมลิขิตภาคต่ออเจ้าของช่อง3ที่เพิ่งออนแอร์ไปได้2 EP ก็ขยี้เรตติ้งทั่วประเทศแบบอลังการงานนี้เล่นเอาช่อง7อยู่เฉยไม่ไหว ของงัดละครฟอร์มยักษ์แนวแฟนตาซีพญานาคบวกบู้แหลกแนวถนัดพร้อมการประกบกันของสองพระเอกตัวท็อปมิก ทองระยาและหลุยเฮสโคจรมาพบนางเอกเปรี้ยวทัศนียาลงจอมาสู้ แต่งานนี้ละครแม่โขงจะงัดข้ออเจ้าได้อย่างที่ช่อง7หวังหรือไม่ คงต้องมารอลุ้นบทสรุปกันอีกครั้งได้ฤกษ์ออนแอร์วันจันทร์ที่วันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ แฟนๆวิกหมอชิตส่งกำลังใจกันด่วนๆ